อีโคคาร์สวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ ผ่อน สองพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับ กับ อีโคคาร์ Suzuki Celerio นะครับ คันนี้เครื่อง หนึ่งพัน นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ รถมือเดียวปี สองพันสิบสี่ นะครับ จดปี สิบหก ไมล์แท้ๆเลยนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ ใส่ล้อสวยๆมาฝากนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มีจอ Android มาให้แล้วนะครับ ขายราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยๆสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ Suzuki Celerio นะครับ เป็น Eco Car นะครับ เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกประหยัดมากๆ แล้วก็ทนทานใช้ง่ายดูแลสบายนะครับ คันนี้เครื่องพันเดียว Eco Car นะครับ เกียร์ธรรมดาขับได้สบายๆเลยนะครับ เน้นหาเอาไปใช้งานนะครับ เดินทางใกล้ๆไปได้นะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ นี่เลยครับ รถสวยๆเลยนะครับ ไมล์แท้นะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร เพียงเท่านั้นนะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ ภายในไม่ใช่เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะครับ จะคลาสสิกหน่อยครับ เป็นมือหมุนนะครับ ขายราคาเบาๆนะครับ รถปี สิบสี่ นะครับ ขายสภาพราคาเอาไปใช้งานนะครับ ขับสบายนะครับ ประหยัดมากๆ และก็ทนทานด้วยครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ รถสวยๆเลยนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ ผ่อน สองพันเจ็ดร้อย นะครับ เครดิตดี ออกรถได้สบายเลยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ จะออกคลาสสิกเลยนะครับ กระจกก็ไม่ไฟฟ้านะครับ กระจกก็เป็นมือหมุน ซ้ายและขวา กระจกมองหลัง มองข้างเป็นมือหมุนนะครับ เป็นแบบปรับมือนะครับ กระจกมองข้าง เกียร์เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์มากๆนะครับ วันนี้ต้องขออภัยด้วยครับ คอแห้งครับ น่าจะเป็นหวัดนะครับ เสียงไม่ค่อยมีนะครับ ก็ลองชมนะครับ ถ้าชอบโทรมาครับ